เคยไหมที่ต้องอ่านงานวิจัยเยอะแยะมากมายทุกวัน แต่พอถึงเวลาที่ต้องเขียนงานของตัวเองสมองกลับว่างเปล่าไปหมด ไม่ใช่ว่าคุณขี้เกียจนะ คุณแค่อ่านผิดวิธีเท่านั้นเอง พวกเราส่วนใหญ่มักจะอ่านงานวิจัยเหมือนกับว่าต้องจำให้ได้ทั้งหมด แต่พอถึงเวลาเขียนจริง ๆ คุณต้องอ่านเพื่อที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ได้จริง ซึ่งนั่นเป็นทักษะที่แตกต่างออกไปเลยนะ นี่คือวิธีแก้ไขอย่างแรกเลย ทุกครั้งที่คุณอ่านงานวิจัยให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ช่วยงานวิจัยของฉันได้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเจาะจงเลยนะ ไม่ใช่แค่ น่าสนใจจัง แต่เป็นฉันจะนำสิ่งนี้ไปใช้ได้อย่างไร อย่างที่สอง สรุปงานวิจัยแต่ละชิ้นให้เหลือแค่สามอย่าง พวกเขาทำอะไร พวกเขาค้นพบอะไร และที่สำคัญที่สุด ฉันจะนำสิ่งนี้ไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้อย่างไร ถ้าคุณตอบคำถามสามข้อนี้ไม่ได้ แสดงว่าคุณยังอ่านไม่มากพอที่จะเขียนได้จริง จำไว้นะว่างานวิจัยไม่ใช่ถ้วยรางวัลที่ต้องสะสม แต่มันคือเครื่องมือที่จะช่วยสร้างสรรค์แนวคิดของคุณ อ่านให้น้อยลง แต่อ่านให้ฉลาดขึ้น ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่อ่านได้ คุณก็จะเขียนได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ไปเปลี่ยนหน้ากระดาษเหล่านั้นให้เป็นความก้าวหน้ากันเลย